สวัสดีครับจากชัยสินเทรดดิ้งแอนด์เอนจิเนียริ่งนะครับวันนี้เราพามา ดูระบบโซล่าปั๊มนะครับแต่ว่าไม่ได้ติดตั้งบนพื้นดินนะครับเป็น floating นะครับเป็นโซล่าปั๊มที่ลอยน้ำนะครับ เนื่องจากบ่อลูกนี้ น้ำจะขึ้นลงฮะตามระดับ ที่กักเก็บนะฮะบางทีลงไปต่ำถึงกว่านี้ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ บ่อลูกนี้ขุดลึกประมาณแปดเมตรจากผิวน้ำที่ที่เห็นเนี่ยนะครับลงไปอีกแปดเมตรนะครับเพราะฉะนั้น เวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องปั๊ม พี่กิติซึ่งเป็นเจ้าของสวนลำไยที่นี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำแพดีกว่า ทำแพเลยไม่ต้องมานั่งโยกหัว เอ่อ suction head เกินแปดเมตรก็สูบไม่ขึ้นนะครับเราก็เลยมาทำแพให้พี่กิตินะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์ปั๊มของ Rheonics นะครับ ขับปั๊มมิตซูขนาดสามแรงม้านะครับที่เห็น ข้างล่างนะครับตัวนี้เป็นไฟ three phase สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่าตอนนี้ทีมงานก็กำลัง เช็ดทำความสะอาดแผงกันอยู่นะงานเราเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นสายอ่อนนะครับ ในกรณีที่น้ำขึ้นและน้ำลงเดี๋ยวเราจะม้วนเก็บไว้ข้างล่างนี้อ่าเดี๋ยวมาดู เราจะสูบจาก สระลูกนี้นะฮะซึ่งมีน้ำตลอดปีนะครับ มาใส่สระลูกนี้นะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับมันแห้งอยู่ นะครับสูบมาใส่สระลูกนี้แล้วสระลูกนี้เนี่ย ก็จะมีปั๊มอีกชุดหนึ่งหอยโข่งที่อยู่เห็นไหมมีแผ่นอยู่ข้างหน้าน่ะ สูบขึ้นนี่ท่อสูงตัวนี้นะครับแล้วก็ไปจ่ายสปริงเกอร์ ส่วนลำไยฝั่งนู้น ตอนนี้เราสูบปั๊มมาลงฝั่งนี้แล้วเมื่อกี้เราทดสอบน้ำแล้วนะครับ เต็มถัง สองร้อยลิตรเนี่ยใช้เวลาอยู่สามสิบวินาที นะครับเพราะคิดเป็นปริมาณน้ำก็ประมาณยี่สิบสี่คิวต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คิว ห้าชั่วโมงแดดก็เท่าไหร่ล่ะ สองร้อยห้าสิบคิว ต่อวันนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะที่เห็นกำลังขึ้นเสาไฟอยู่นู่น นู่น แก้ไฟ street light นะครับแล้วก็ติดตั้ง flow switch ทางด้านนู้นเนี่ยมีบ่อบาดาลอีกหนึ่งบ่อนะครับเพื่อสูบลง สระลูกนี้นะครับ แต่ปัญหาของนี่คือ เจาะลึกไปเจ็ดสิบเมตรเนี่ยใช้ปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงม้าแฟรงกินตัวเดิมเนี่ย มันสูบแป๊บเดียวน้ำมันก็หมดแล้วครับทีนี้ พอไม่มีระบบ protection เนี่ย มันก็ทำให้ ปั๊มเนี่ยเดินตัวเปล่านะครับ แล้วก็เสียเสียบ่อยมากเนื่องจากไม่ไม่ไม่มีคนมาดูแลที่นี่ใช้ timer ตั้งเวลาเปิดปิดทุกวันนะครับ นะเราเลย ทำระบบ protection นะครับขึ้นมาเป็น flow switch ทีมงานกำลังต่ออยู่ฝั่งนู้นนะครับ ท่านใดที่สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ทุกระบบเลย ชัยสินเทรดดิ้งทำอะไรบ้าง ระบบ off grid ระบบ hybrid off grid ระบบ on grid ระบบ hybrid on off grid นะครับ โซล่าแอร์ น้ำร้อนจากแอร์ น้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ โซล่าปั๊มนะครับ ทำทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับงานงานโซล่า ท่านใดที่สนใจนะครับ เข้าไปสอบถามได้ที่ออฟฟิศ ตั้งอยู่ที่ถนนนวมินทร์ซอย สามสิบเจ็ด บางกะปิ กทม นะครับ หรือโทรติดต่อผมได้ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สาม หก เก้า สี่ ห้า สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ